ปฏิมากรพระพรหมภูมิปโล
ลุงมาลูบคล้องนะครับ จะดังหรือไม่นะครับจะมีบุญ
พระมิ่งเมืองของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และชาวพุทธทั่วไป เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
วาสนา ลุงจะมาลูบคล้องนะครับ
สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2511
โอเคจะ
โดย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายบริกรมลัคโน ด้วยคำปรึกษา ของพระเดชพระคุณ อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์พระสุภมาศเวที
ผมจะบ่ายคล้องจะดังหรือไม่นะครับฝาก FC พี่น้อง
ปัจจุบันนี้มีการพัฒนาให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์เผยแผ่ธรรมประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านในนาม คณะสงฆ์ก็ขออำนวยพร ให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญ ซึ่งเกี่ยวกับการให้ทานรักษาศีลอานิสงส์ เป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ในชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานตลอดไป เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด ขอความร่วมมือญาติธรรมทุกท่าน ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ก่อนที่ท่านจะขึ้นบนลานธรรม ขอความร่วมมือให้เดินผ่านจุดคัดกรอง ล้างมือด้วยน้ำยาล้างมือ รับการตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกาย ส่งตัวแทนหนึ่งท่านลงชื่อ และที่อยู่ เว้นระยะการร่วมกิจกรรมกันตามสมควร หลังจากนั้นท่านสามารถที่จะเดินขึ้นลานธรรมทางบันไดพญานาค
ลุงจะลูบสองมือนะครับพี่น้อง
ทางด้านขวามือ ขอความร่วมมือญาติธรรม
นะครับ
เดินขึ้นทางขวามือ ถอดรองเท้าด้านบน ไม่ต้องถอดรองเท้าที่บันได ท่านเดินขึ้นไปแล้ว นำรองเท้าของท่านไปถอดที่บริเวณหลังป้าย หลังจากนั้นเดินลงทางด้านซ้าย เพื่อให้เป็นระเบียบและก็เกิดความปลอดภัยกับทุกคน คณะกรรมการก็ขอความร่วมมือทุกท่าน ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำ ญาติธรรมที่มีความประสงค์จะเข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัว ขอเชิญเดินไปตามถนนประมาณ100 เมตรซ้ายมือห้องน้ำชายหญิงผู้พิการ ญาติธรรมที่ประสงค์จะลงจากภูเขาโดยรถรับส่งของทางวัด ท่านสามารถไปนั่งรอ รถ ที่จุดขึ้นรถเต็นท์สีเขียว หน้าบริเวณสวนหินสอนธรรมะ อำเภอสังกะขันขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในการช่วยกันปฏิบัติตามระเบียบ มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ก็ดังนะครับ
และ ล้างมือยังจุดล้างมือที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้
ถ้าบุญมากก็มีดังนะครับ
ตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายก่อนที่จะขึ้นบนลานธรรม
ฝาก FC พี่น้องนะครับที่คลองลูกนี้นะครับ
ลงชื่อที่อยู่ของท่าน
ดังน้อยนะครับ
เบอร์ตัวแทน
ไม่มีบุญ มาก
และเว้นระยะในการร่วมกิจกรรมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยไม่เกิดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด ขอให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่าน อย่าได้ห่างมือ เนื่องจาก บริเวณพื้นที่ลานธรรมด้านบนนั้น
นี่ครับผม
สูงจากระดับน้ำทะเล 316 เมตร
หนุ่มคนนี้เขามีบุญนะครับ
สูงจากฐานพื้นดิน 116 เมตร
แค่แตะก็ดังนะครับ
เพื่อความปลอดภัย ของท่านและบุตรหลานของท่าน ขอให้ ผู้ปกครองได้ดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด ญาติธรรมผู้สูงวัยและผู้พิการ มีความประสงค์จะขึ้นลานธรรม เพื่อเกิดความสะดวก
ลองดูสิ
สามารถ ขออำนวยการ
ก็ลูกนี้ก็ว่าไม่ดังนะครับ
สนับสนุนวีลแชร์
แต่จับก็ดังนะครับยิ่งดังพอด้วยนะครับ
รถที่นั่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่
ครับ
จุดประชาสัมพันธ์
พี่น้อง FC นะครับนี่คนมีบุญมากนะครับ นี่ครับพี่น้อง ถึงเอาค้อนตียังว่าดังแห้งเลยซ้ำเป็นรูปเลย
โอ้ยเขารู้บ่เคยดังเลย แหวนมันโดน เนี่ยเห็นบ่น่ะ
เป็นรูปเสียก็ได้ คนที่จะดังก็ต้องดังนะครับ
โดนแหวน
แล้วเอาสองนิ้วรูปเนาะ ไอ้หน้าหนึ่ง
ยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่าน
สองนิ้วนี่ยังดังแห้งบักคักก็ตีผู้นี้
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกบางประการ
เขาเอาเฮ็ดจังสิ รูปไปเฮ็ดจังสิ
ที่คณะกรรมการอาจจะดูแลท่านทั้งหลายไม่ทั่วถึง
แมงแมงแมงขึ้นเลยไหม
ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการเดินรถ
ผู้บ่มีบุญเอาค้อนตีก็ยังบ่ดังซ้ำรูปเด้
คณะกรรมการการจราจร คณะกรรมการฝ่ายต้อนรับ
มีอย่างบ่หลาย บ่หลายซ้ำเพิ่นดิ
และ คณะกรรมการในส่วนต่างๆต้องขออภัยในความไม่สะดวก
เพิ่นรูปบ่ได้ก็ดัง
เนื่องจากว่าวันนี้ยังถือว่าอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่
นี่นะครับ คนมี
พี่น้องสาธุชนตั้งใจ
วาสนาบุญมากนะ
ที่จะมาไหว้พระขอพร ขอให้ทุกท่านได้ดูแลตัวเองและบุตรหลานครอบครัวของท่าน ใส่หน้ากากตลอดเวลา รับการ ตรวจวัดไข้จากเจ้าหน้าที่ ก่อนที่จะขึ้นบนลานธรรม ขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่าน ขอความดีที่เราตั้งใจทำร่วมกันวันนี้จงขจัดปัดเป้า
นี่นะครับ
โรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บ
นี่ครับคนมีบุญก็ต้องดัง
สิ่งใดๆให้หมดไปจาก
แรงอย่างนี้นะครับ
บ้านจากเมือง เพื่อหน้าแห่งความสามัคคีของพวกเรา
สี่พี่น้องนะครับ ลุงก็จะลองใหม่เที่ยวนะครับ
ญาติธรรมที่เดินทางขึ้นมาโดยบันได 654 ท่าน แนะนำให้ญาติธรรมไปนั่งพักผ่อนที่เต็นท์สีเขียว
ลองดูของใหญ่นะครับ
มีจุดพักให้หายเหนื่อย เต็นท์สีเขียวด้านขวามือ บริเวณข้างร้านสวัสดิการ
ไม่มีบุญนะครับดังไม่มากเลย ทานแค่นิดเดียวนะครับ ดังไม่มากนะครับ เพราะไม่มีบุญนะครับ บุญมีแต่ไม่มากนะครับฝาก FC พี่น้องนะครับลูกของลุงวันนี้ ดังนิดเดียวนะครับ ลูกคอกนะครับนี่ ปู่ไปด้วยนะครับ
อันนี้ของรูปบ่นี่
ครับ
ไม่มารูปบ่
ไปรูปดูเลยครับ
มารูปของ
ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวคุณแม่วันดี หนองพักดีนะคะพร้อมครอบครัวมาจากบ้านหัวโนนเปลือยตำบลเหล่ากลางอำเภอของชัยกาฬสินธุ์คุณแม่มีศรัทธามาร่วมบริจาคอีก200 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณวิสรุตจันทรนะคะพร้อมครอบครัวมาจากจังหวัดนครพนมท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่เครือวัน
มีหยกพม่านะครับพี่น้อง
ครอบครัวมาจากบ้านธนบุรี
สวยๆเลยนะครับพี่น้อง
จังหวัดกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบริจาค100 บาทค่ะ ก็ขออุทิศส่วนบุญให้คุณพ่อเพิ่มจันทรสมบัติด้วยนะคะ พ่อเพิ่มมารับบุญเอาเด้อลูกหลานทำบุญหา
พี่น้องนะครับที่มาติดตามนะครับ
นะคะถ้าพ่อเพิ่มจันทรสมบัติสุข ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นขอให้บุญนี้หนุนนำพ่อเพิ่ม จันทรสมบัติสู่ภพภูมิที่สูงส่งขึ้นกว่าเดิมนะคะให้คุณพ่อหนุนนำคุณแม่เครือวัน พ่อทัศนีหอมบุญพร้อมลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณจารุมน ขันขวานะคะพร้อมครอบครัว จากอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ท่านมีศรัทธามาร่วมบุญอีก100 บาทค่ะ ก็ขออุทิศส่วนบุญให้กับคุณพ่อพันดอนขันขวาคุณแม่ประนอมอาจดวงดีคุณองอาจมาศจรุงนะคะขอท่านดวงวิญญาณทั้งสามมารับบุญเอานะคะ
เอาไม้มาเสียบ เอาไม้มาเสียบลูกก่อนนี่ไม้เสียบตรง นั่นแหละเอามา ไม้มาเสียบลูก
ค่ะเอาไม้เสียบแล้วก็ซองนี้เขียนชื่อที่อยู่จำนวนปัจจัยนะคะคุณพ่อ เขียนที่โต๊ะด้านหลังเลยนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณปานทองยุบลสิรินะคะยุบลศรีพร้อมครอบครัวจากจังหวัดเรศท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีก100 บาทค่ะ พี่ฟาง
เสียบเอาตังเสียบตรงนี้ไหม
เอาเงินใส่200นะลูกเป็น 2
ใช้ตัง
คุณ
ฮะ เอา
เจ้าภาพนะคะคุณบุญ
บอกว่าเอาตังมา
อ่านว่ายังไงลูกบุญพรบอก
เสียบต่อยอดนี่ไหมลูก
ไปหรือยังคะบุญพรภูแข่งหมอก
บ่เข้าใจเนาะ
อ่าน
เอาเย็บใหม่มาใส่นี่ไหม
คุณบุญพรภูแข่งหมอกนะคะพร้อมครอบครัว
ความหมายไหม
บ้านเลขที่
ใส่เบิ่ง
171บ้านคำไฮ
ใส่ในนี่เหรอ
ตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์มีศรัทธามาร่วมบุญอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ตาดำเอมอมรนะคะท่านมาพร้อมครอบครัวคุณแม่มาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีมีศรัทธามาร่วมบริจาคสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณอัมพาเรืองแสนนะคะพร้อมครอบครัว มาจากไหนเนาะไม่บอกที่อยู่นะคะคุณอัมพามาจากจังหวัดไหนคะ คุณอัมพาเรืองแสนพร้อมครอบครัวได้มาร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรม200 บาทอุทิศบุญนี้ให้แม่เพียงใจเรืองแสนค่ะขอให้ดวงวิญญาณแม่เพียงใจเรืองแสนรับรู้ รับบุญเอานะคะวันนี้ลูกหลานได้มาร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกับทางวัดพุทธวาสปู่สิงห์ด้วยปัจจัย200 บาทค่ะ รับแล้วถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ด้วยบุญนี้ถ้าคุณแม่เพียงใจเรืองแสนมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น ขอให้บุญนี้เป็นหนุนนำดวงวิญญาณคุณแม่เพียงใจเรืองแสนสู่พระภพพระภูมิที่สูงส่งขึ้นกว่าเดิม หนุนนำให้ท่านมีพลังบุญหนุนนำคุณอัมพาเรืองแสนพร้อมครอบครัวให้เธอมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพนะคะทุกชื่อทุกนามทุกครอบครัวที่ได้มีศรัทธามาร่วมบุญกันในวันนี้ก็ขออ้างอิงบุญบารมีองค์ปู่พระพรหมภูมิปาโลของเราก็ขอให้ปู่เมตตาประทานพรลูกหลานญาติธรรมทุกทุกท่านนะคะทุกเจ้าภาพนะคะทุกครอบครัวก็ขอให้ปู่เมตตาประทานพรให้อยู่เย็นเป็นสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นขอทุกท่านสุขกายสุขใจด้วยบุญนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยบุญร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นกว่าเดิม
อืม
มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรปู่สิ่งใด ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมที่ดีงาม ก็ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกทุกท่านนะคะสำเร็จประโยชน์สมปรารถนาในเร็ววันค่ะมาให้มีชัย
เสียบ
ไปก็ขอให้มีโชค
เสียบมันนะลูก
เดินทางไปไหนก็ขอให้บุญนี้คุ้มครองทุกท่านทุกครอบครัว
บัตร
เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุโชคดีเฮงๆหมานๆนะแม่เด้
โชคดีปีใหม่นะคะ
อ
ไป
แม่ปัจจัยขึ้นต้นเลยนะคะ